ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ อันนี้ก็ระทึกเหมือนกันนะคะ โชคดีที่คนขับรถเขามีสติคุณผู้ชม เพราะว่าล้อรถบรรทุกค่ะ
อืม
มันหลุดออกมาอีกแล้ว มันหลุดออกมาแล้วก็กระเด็นกระดอนนะคะ กิ้ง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 มาแบบนี้คุณผู้ชมมาแบบเร็วมาแบบแรง
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูคลิปไปพร้อมๆกันเลย กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมอะไรอยู่ข้างหลัง
ล้อเบ้อเร่อเลย
มาแล้วนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว
กระเด็นมาเลยแบบนี้ค่ะ
อื้อฮือเฉียดไปนิดเดียว
นี่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ที่ถนน สามหนึ่งสี่ ฉะเชิงเทราบางปะกงค่ะ เห็นว่าล้อรถเนี่ยกลิ้งมาตามท้องถนนเลยนะคะ แล้วก็ชนเกาะกลาง สักพักนึงก็กระเด็นกระเด็นกระดอนกลับมาอยู่บนถนนอีกนะคะ ก็อยู่บริเวณหน้าปากทางเข้าปั๊มแก๊ส เอ็น จี วี ในพื้นที่บ้านโพฉะเชิงเทราค่ะ คุณพนิษฐ์นันท์ขับรถกระบะคันนี้มาคุณผู้ชม หมายเลขทะเบียนบใบไม้สบฤษีเก้าเก้าหนึ่งสาม พระนครศรีอยุธยาคันนี้ค่ะ เธอเนี่ยเล่าว่าจังหวะนั้นเนี่ยขับรถมาจุดที่เกิดเหตุค่ะ จู่ๆล้อรถบรรทุกเนี่ยก็หลุดแล้วมาจากไหนไม่รู้อะค่ะ พุ่งตรงเข้ามาหารถเธอเลยนะคะ ตัวเองเนี่ยพยายามจะหักพวงมาลัยหลบออกมาทางซ้าย เพราะกลัวว่าจะกระแทกเข้ามาที่บริเวณหน้ารถ เพราะองศาเนี่ยเธอบอกมาฝั่งเธอเลย ฝั่งคนขับเลยนะคะ
อืม
โชคดีที่ตอนนั้นมีสติอยู่ค่ะ สามารถหักหลบทันนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้ได้ค่ะ
เราเราเห็นว่าปลิวออกมาเลยไหม
เห็นเป็นดำๆลอยลงมา
เขาอยู่ห่างจากเราใช่ไหม
ก็ประมาณสักยี่สิบเมตรได้
กลัวว่ามันจะพุ่งมาใส่ตัวเราไหม
กลัวค่ะ ก็รีบหักหลบเลย
วิธีนั้นคือตัดสินใจหักหลบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วรถเขาหยุดไหมหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ไม่หยุด
รถเขารู้ตัวไหมรถบรรทุกเนี่ย
ไม่ไม่รู้ไม่น่าจะรู้ตัว มีคนตามไปบอก
เนี่ยค่ะเธอบอกว่าโชคดีไม่ได้มาเร็วพี่หม่อม
โอ้ ย
คือถ้ามาเร็วแล้วหลบไม่ทันเนี่ย
ค่ะ
หรือหักหลบแบบไม่มีสติอ่ะ มันอาจจะรุนแรงกว่านี้หรือไปโดนรถคันอื่นได้นะคะอ่ะไม่ได้หนีไปไหน
อืม สติ
เจอแล้วค่ะ คุณคมสัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี คนขับรถบรรทุกพ่วง บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย ตัวเองยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าล้อรถมันหลุดออกไป ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ จนมีรถพ่วงเนี่ยในไซต์งานเดียวกันที่ขับตามหลังมา โทรบอกคมสัน
ล้อหาย
ล้อหลุด ล้อหายล้อหลุดไปแล้ว ตัวเองก็เลย้รีบย้อนกลับมานะคะ
โอ
แล้วก็มาเจอกันนี่แหละค่ะ กับผู้เสียหายที่สภ.แสนภูดาษทันทีค่ะ อ่ะฟังคมสันหน่อยค่ะ
อืม
ไม่รู้ไม่มันไม่ได้ยินเสียงอะไร ก็เลย
ก็ยังขับไปได้อีกเหรอ
ใช่ผมผมก็ขับไปผมไม่ได้ยินเสียงแล้วผมรู้ผมจอดแล้วพอดี ไปจอดถามหาล้อ
แล้วรถดินเขาไปตามจะจะเจอเราตรงไหนเขาบอกเราตรงไหน
รถบ้านบริษัทวิ่งงานเดียวกันครับก็ไปตามอยู่ตรงที่กลับรถที่จะเทดินนะอยู่ตรงก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ ผมไม่รู้แต่ว่าผมรู้ผม จอดแล้วผมได้ยินเสียงอันนี้มันไม่ได้ยินเสียง
เอาละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้จบสวยนะคะเพราะว่าเขาคุยกันได้ตกลงกันได้ทั้งคู่ก็มีประกันด้วยคุณผู้ชมเป็นประกันภัยภาคสมัครใจเบื้องต้นเนี่ยก็คนขี่รถพ่วงนะคะคนขับรถพ่วงคมสันโดนข้อหาขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายค่ะแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับกันเรียบร้อยนะคะที่เหลือเป็นส่วนของประกันรับผิดชอบค่ะ
อื ม นี่ไงที่หายไป ทั้งล้อเลย ทั้งกระทะล้อเลยนะคะ
อย่างนี้ต้องตรวจสอบเอ่อสมรรถภาพรถอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ ใช่
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย